คุณบูชาพระแม่ลักษมีอยู่หรือเปล่าคะ วันนี้ขออนุญาตแนะนำเทคนิคการขอพรพระแม่ลักษมียังไงให้ปัง เริ่มจากขั้นตอนที่หนึ่งการจัดวางพระแม่ลักษมี ไม่ว่าจะเป็นเทวรูป ภาพ เหรียญที่เป็นตัวแทนของพระแม่ลักษมี ควรจัดวางในตำแหน่งที่มีความสว่าง มีความสะอาด และมีกลิ่นหอมตลอดเวลา ขั้นตอนที่สอง การขอพรพระแม่ลักษมี แนะนำให้ใช้กลิ่นหอมจากตัวน้ำหอม ซึ่งใช้แทนการจุดธูปหรือกำยาน ใช้กลิ่นหอมที่มีความพิเศษเนี่ยปรุงแต่งโดยเฉพาะสำหรับพระแม่ลักษมีในการขอพรฉีดไปบริเวณเทวรูป หรือบริเวณหิ้งบูชาของพระแม่ลักษมี ใช้กลิ่นหอมในการขอพร จากนั้นกล่าวสวดมันตรา โอมสีคเนสายะนะมหะ สิบเอ็ด จบ แล้วก็ตามด้วยโอมสีมหาลักษมีเจนะมหะอีก สิบห้า จบ จากนั้นบอกชื่อ นามสกุล วันเดือนปีเกิด แล้วก็ขอพรในสิ่งที่คุณต้องการ จากนั้นกล่าวคำว่าโอมสันติสันติ